สวัสดีครับเช้าๆนะครับอากาศเย็นเ็นี่ครับท่านผู้ชมทีดรับชมอยู่มาดูว่าต้นนี้จะได้ัะกี่ลูกอาจารย์ก็เลยขึ้นไปแล้วครับเป็นไงครับอาจารย์ทำ โอ้โหมีแต่จารย์นักคมจริงๆสกิดเบาๆก็ขาดนะครับต้นกล้วยแหกไปครึ่งซีกครับท่านผู้ชมเอาละครับโอ้โหยางไงเขามีการถกด้วยครับโูกฟุ้งครับไไม่หวครับต้อหลบนะครับท่านผู้ชมทีมงานครับนักลาลิงตะลิงเอาครับท่านผู้ชมจะขาดไม่ขาด มันจะมาทางนี้ไหมท่านผู้ชมโอ้โหข้าวผัวส้มไปสซบผัวนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับขาดนะครับแน่นอนเสียมืออาจารย์เราโอ้ย,ยังไม่พอครับท่านผู้ชมยังอีกครับยังไม่พอครับอืแน่นอนหมดแล้วครับท่านผู้ชมหรือยังไม่หมด หลบครับท่านผู้ชมแสดงว่ายังไม่หมดครับท่านผู้ชมยังไม่พอครับอาจารย์บอกนี่ครับเอาอีกครับอารย์โกครับงานนี้เราต้องการเก็บกันให้หมดต้นไปเลยงานนักล่าลิมตะลิงนะครับอาจารย์กล็ลงมาแล้วครับ เลือยลงมาแล้วนะครับฟงเลยครับต้นโอ้โห,โหพูดมากก็ได้ไอ้นี่เขาปากฟงไอ้คนไอ้นี่ไงไอ้ที่มันอยู่บนยอดอ่ะเขาเรียกอะไรนะฟูนเฟินนี่ครับสวัสดีย้ำเช้าครับอ่าสวัสดีครับนี่ครับอวบขาวเขาลูกสวยงามลูกญ่โตเราจะเดี๋ยวโครงการเราจะเอาเปลือกไปเชื่อมเหรอครับเรามีโครงการนะครับท่านผู้ชมเป็นกล้วยะแหกไปครึ่งแถบเลยครับ สวัสดีครับยันเช้า